มาตรา แปดสิบแปด บทบัญญัติในมาตรา แปดสิบเจ็ด มิให้กระทบแก่ที่ดินของคนต่างด้าวที่มีอยู่แล้ว เกินกำหนดตามความในมาตรา แปดสิบเจ็ด ก่อนวันที่ประมวลกฎหมายนี้ใช้บังคับ ส่วนผู้ที่มีที่ดินอยู่แล้วน้อยกว่ากำหนด หรือผู้ที่ได้จำหน่ายที่ดินของตนไปแล้ว อาจได้มาซึ่งที่ดินได้อีก แต่รวมแล้วต้องไม่เกินกำหนดตามมาตรา แปดสิบเจ็ด มาตรา เก้าสิบสาม คนต่างด้าวได้มาซึ่งที่ดินโดยรับมรดกในฐานะทายาทโดยธรรม รัฐมนตรีจะอนุญาตให้ได้มาซึ่งที่ดินนั้นก็ได้ แต่เมื่อรวมกับที่ดินที่มีอยู่แล้ว ต้องไม่เกินจำนวนที่จะพึงมีได้ตามความในมาตามความในมาตรา แปดสิบเจ็ด มาตรา เก้าสิบเจ็ด นิติบุคคลดังต่อไปนี้ มีสิทธิในที่ดินเสมือนกับเป็นคนต่างด้าว อนุหนึ่ง บริษัทจำกัดหรือบริษัทมหาชนจำกัด ที่มีผู้ถือหุ้นอันเป็นทุนจดทะเบียนถือโดยคนต่างด้าวเกินกว่าร้อยละสี่สิบเก้าของทุนจดทะเบียน หรือผู้ถือหุ้นเป็นคนต่างด้าว หรือผู้ถือหุ้นเป็นคนต่างด้าวถือหุ้นเกินกว่ากึ่งจำนวนผู้ถือหุ้นแล้วแต่กรณี วรรคสอง เพื่อประโยชน์แห่งหมวดนี้ บริษัทจำกัดใดออกใบถือหุ้นชนิดออกให้แก่ผู้ถือหุ้น ให้ถือว่าใบถือหุ้นนั้นเป็นคนต่างด้าว อนุสอง ห้างหุ้นส่วนจำกัดหรือห้างหุ้นส่วนสามัญที่จดทะเบียนแล้ว ที่มีคนต่างด้าวลงหุ้นมีมูลค่าเกินกว่าร้อยละสี่สิบเก้าของทุนทั้งหมด หรือผู้ถือหุ้นส่วนใหญ่เป็นคนต่างด้าวเกินกว่ากึ่งจำนวนของผู้เป็นหุ้นส่วนแล้วแต่กรณี อนุสาม สมาคมรวมทั้งสหกรณ์ที่มีสมาชิกเป็นคนต่างด้าวเกินกว่ากึ่งจำนวน หรือดำเนินกิจการเพื่อประโยชน์คนต่างด้าวโดยเฉพาะหรือเป็นส่วนใหญ่ อนุสี่ มูลนิธิที่มีวัตถุประสงค์เพื่อประโยชน์คนต่างด้าวโดยเฉพาะหรือเป็นส่วนใหญ่